นี่ครับเพื่อนๆลูกกบไม่ได้มาเก็บเวทกันเลยย่ำเลยที่มานี้โอ้เลยเอ็ดเก้าครับอาทิตย์งก็ตะลุยเลยนี่ยังเราประมาณสักวันสองวันเก็บได้แล้วนะครับเต็มหมดดูดูบานเก้าต่างกันเลยตุ้งเติบนะครับตรงนี้จุกเลยนู้นตาก้อนนี้ก็เต็มหมดนู้นด้วยดูเลยนู้นแน่นพุดเลยมาเลยโอ้ยย่ำย่ำย่ำปลาหนานี่ที่มาได้กบกับเพื่อนๆโอ้เลย
เนี่ยแหละแต่ก็ไม่
ย่ำเลย
ได้จักไม่วิ่งไป
โอ้ย
ได้กล้องเดียวกล้องไม่วิ่ง
ได้โลเรื่อยๆได้กบ
ได้ได้ตัวแล้วนะ
จากที่ขึ้นจำที่โล
ไม่ใต้โอ้ยมั้งแต่ได้ได้ตัวแล้วโอ้ย
โอ้ ไม่รู้น่ากินตายได้เลยเอออย่า
ก็ได้นับนับ
เก็บเอ็ดเก้าหน่อยเอ็ดเก้าเอ็ดเก้า
นับตัวได้กลั้นโอ้ย
โอ้ตานี่ก้อนยิงเลยนะ
อ๋อหน้าตาหน้าตาก้นตานี่เต็ม
หืม
ตานี่
หมดเลย
กัน
นี่แกไหมปะนี่
เอาได้พี่เอาได้พี่
ไม่แก่ แบบนี้ถ้าแก่มันเอาเรื่อง